คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมบางคนเขาถึงดูมีเสน่ห์ มีออร่า มีพลังดึงดูดบางอย่าง แค่เขาเดินผ่านคุณ หรือแค่คุณมองเห็นเขาไกลๆ ทุกสายตาก็จะหันมองไปที่เขาทันทีค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเขาสวยเพราะเขาหล่อ แต่บางคนไม่ได้สวยไม่ได้หล่อไม่ได้หน้าตาดีเลยนะคะ แต่เขากลับมีบางอย่างที่ดึงดูดผู้คนได้เป็นอย่างดี เหตุผลเป็นเพราะว่าเขามีเสน่ห์จากภายใน และเขาวางตัวได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าใครจะอยู่ใกล้เขา ทุกคนจะได้รับพลังงานดีๆจากเขา เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาหรือว่าฐานะ แต่มันคือพลังที่ทำให้ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้ๆ วันนี้ครูเก๋จะมาพูดถึงศิลปะของการวางตัวให้มีเสน่ห์ เทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นคนน่าดึงดูด โดยที่คุณไม่ต้องพยายามมากจนเกินไปค่ะ เสน่ห์เป็นสิ่งที่คุณเองก็สร้างได้ และคุณเองก็สามารถเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องวางตัวด้วยความมั่นใจ แต่คุณก็ต้องไม่โอ้อวด เสน่ห์จะเริ่มต้นจากความมั่นใจในตัวเองค่ะ คนที่มีเสน่ห์เขามักจะเดินอย่างมั่นคง หลังตรง เวลาพูดก็พูดชัดถ้อยชัดคำ พูดอย่างมั่นใจ และมีภาษากายที่บ่งบอกว่าพวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แต่ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ใช่การโอ้อวด ไม่ใช่การทำตัวให้เหนือกว่าคนอื่น บางคนพูดเสียงดังเพื่อจะข่มคนอื่น บางคนทำตัวเพื่อให้คนอื่นยอมรับ บางคนตะโกนเพื่อจะให้คนอื่นเงียบ แบบนั้นไม่ใช่เรียกว่ามีเสน่ห์หรอกนะคะ คุณลองสังเกตดูดีๆ คนที่มีเสน่ห์จริงๆ เขามักจะไม่พูดถึงความสำเร็จของตัวเองบ่อยๆ แต่เวลาพวกเขาเดินเข้ามา เขากลับรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ทุกคนจะต้องหันมาสนใจค่ะ พวกเขาเป็นตัวของตัวเอง และพวกเขาไม่ต้องการให้ใครมายืนยันว่าพวกเขามีคุณค่า คำพูดของคนไม่ได้ทำให้เขามีคุณค่ามากหรือน้อยจนเกินไป แต่สิ่งที่มันมีอยู่ภายในตัวของคนคนนั้น นั่นต่างหากที่ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นใจจากภายในค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความมั่นใจแบบนั้น คุณเองฝึกได้นะคะ อันดับแรกฝึกภาษากายก่อนเลย นั่นก็คือคุณต้องเป็นคนยืนให้ตรง ไหล่ต้องผาย แล้วก็ไม่ห่อไหล่ค่ะ เพียงเท่านี้จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนมั่นใจขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ เวลาเดิน คุณต้องเดินด้วยจังหวะที่มั่นคง ไม่รีบร้อนจนเกินไป และก็ไม่เดินช้าจนเกินไป ไม่รู้สึกเหมือนลังเล ก้าวๆหยุดหยุด คุณต้องทำให้ตัวเองมีความมั่นคง และมีบุคลิกภาพที่ดี เวลาพูดคุยกับผู้คน คุณต้องฝึกที่จะพูด แล้วก็ไม่หลบตาค่ะ คนที่พูดไปหลบสายตาไปแปลว่าคุณไม่มั่นใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะจ้องเขาซะจนน่ากลัว ดังนั้นนะคะ ฝึกพูด ฝึกสบตาในบางจังหวะ นั่นจะแสดงออกให้เห็นว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเอง เวลาพูดก็พูดให้ชัดถ้อยชัดคำ ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป เน้นให้สื่อสารเข้าใจกระชับรัดกุม รับรองค่ะ จะเพิ่มเสน่ห์ขึ้นมาให้กับตัวคุณได้อย่าง 100% ค่ะ ข้อที่ 2 คนมีเสน่ห์เขาจะมีพลังของความสุขุม คุณเคยสังเกตไหมล่ะคะ คนที่มีเสน่ห์มักจะเป็นคนที่มีความสุขุม ใจเย็น ไม่ตื่นเต้นกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขาไม่เผลอแสดงอารมณ์ที่รุนแรงจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิด พวกเขาจะไม่แสดงออกมาแบบนั้นค่ะ คุณเคยเห็นใช่ไหมคะ เวลาเกิดสถานการณ์ที่เลวร้าย บางคนคุมสติไม่ได้ จากเหตุการณ์ที่มันร้ายอยู่แล้ว พอมาเจอคนที่วีนแตกโวยวาย หรือทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ สถานการณ์นั้นยิ่งแย่ไปกันใหญ่ค่ะ ดังนั้นคนที่มีความสุขุม เขาจะเป็นคนที่รู้สึกมั่นคง และคุณอยู่ด้วยคุณจะรู้สึกปลอดภัยสบายใจ พวกเขาจะควบคุมสถานการณ์ได้ พวกเขารู้ว่าจะควบคุมตัวเองในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไร การแก้ปัญหาอย่างมีสติจะทำให้มีทางออกที่ดีที่สุด ถ้าคุณเองอยากเป็นคนที่มีสติแบบนี้ คุณฝึกได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะฝึกตัวเองให้เป็นคนสุขุมแล้วก็ อันดับแรก อย่าตอบสนองทุกสิ่งในทันที ต้องหยุดแล้วก็คิดไตร่ตรองก่อนสัก 3-5 วินาที และสิ่งที่คุณจะพูดออกไปต้องคิดก่อนที่จะพูดเสมอ นอกจากนั้นฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ อย่าให้อารมณ์เป็นตัวควบคุมคุณเป็นอันขาด และเมื่อคุณเจอเรื่องที่คุณไม่พอใจ หายใจลึกๆ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย แล้วค่อยคิดว่าจะตอบสนองกับเรื่องนั้นอย่างไรค่ะ ใหม่ๆอาจจะทำได้ยาก แต่ถ้าคุณทำบ่อยๆจนเป็นนิสัย คุณจะกลายเป็นคนสุขุมและน่าเกรงขามค่ะ ข้อที่ 3 คนมีเสน่ห์โดยธรรมชาติเขาจะรู้จักสร้างบรรยากาศที่ดี คุณเคยเจอคนที่คุณแค่ได้อยู่ใกล้เขา คุณก็รู้สึกดีไหมคะ พวกเขาไม่ได้พูดเก่งเสมอไป แต่พวกเขามีพลังงานที่เป็นบวก และเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีโดยธรรมชาติ คนที่มีเสน่ห์คือคนที่สามารถสร้างบรรยากาศที่ดีได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่กับใคร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานที่นะคะ เกี่ยวข้องกับตัวของบุคคลนั้น เกี่ยวข้องกับการวางตัวของคนนั้น เกี่ยวข้องกับการรู้จักพูดคุย การสร้างบรรยากาศบางครั้งไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่แต่เกี่ยวกับตัวบุคคลค่ะ หากคุณเองอยากเป็นคนที่ฝึก เพื่อให้คุณเป็นคนรู้จักสร้างบรรยากาศ คุณจะได้สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองด้วย ฝึกได้แบบนี้นะคะ คุณจะต้องเป็นคนฝึกยิ้มให้เป็นธรรมชาติ ยิ้มออกมาจากใจ ไม่ใช่แค่การยิ้มที่ปาก พูดง่ายๆเหมือนคุณฉีกยิ้มจนฟันแห้ง แต่ในใจคุณไม่ได้อยากยิ้ม หรือดวงตาคุณไม่ได้ยิ้มตามไปด้วย ถ้าแบบนั้นมันเป็นรอยยิ้มที่ไม่จริงใจค่ะ ดังนั้นฝึกยิ้มให้บ่อยและยิ้มให้เป็นธรรมชาติ ฝึกใช้คำพูดที่ให้พลังงานบวก เวลาที่คุณพูดกับใคร คุณต้องให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง ฝึกพูดด้วยพลังงานดีๆ ฝึกพูดที่มาจากใจจริงของคุณ อะไรที่พูดออกไปไม่มีประโยชน์ไม่ต้องพูด เลือกพูดแต่เรื่องที่ดี อาจจะเป็นคำชม ดีจังเลยนะคะโหสุดยอดมากเลยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้กระเป๋าสวยจังเลยค่ะ ได้มาจากไหนคะ เสื้อตัวนี้ใส่แล้วดูเข้ากับน้องมากเลยนะ รองเท้าคู่นี้เพิ่งซื้อมาหรือเปล่าคะทำไมใส่แล้วพี่ดูหล่อขึ้นมากเลย อย่างนี้เป็นต้น เลือกชมในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นโดยตรง และต้องเป็นการชมที่คุณรู้สึกว่าเขาดูดีจริงๆ ไม่ใช่การเสแสร้งหรือไม่ใช่การคิดคำพูดเพื่อจะชมใครทุกวันทุกคน โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไร ถ้าแบบนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะ ดังนั้นจงรู้จักสร้างบรรยากาศที่ดีด้วยตัวของคุณเอง อันดับแรกฝึกยิ้มหน้ากระจกก่อนก็ได้ รอยยิ้มที่จริงใจจะเกิดมาจากความรู้สึกที่ดี และถ้าคุณทำได้คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ข้อที่ 4 วางตัวให้มีเสน่ห์ด้วยศิลปะแห่งการฟัง เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่เป็นการฟังอย่างตั้งใจ คุณอยากรู้ไหมว่าคนที่มีเสน่ห์มากที่สุด คือคนที่ทำให้คนอื่นรู้ว่าตัวเขาสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักฟัง เวลาพูดคุยกับใคร เขาอาจจะอยากบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง เขาอาจจะอยากระบาย หรือเขาอาจจะอยากปรึกษา แต่คุณเอาแต่ไม่ฟังและคุณพูดแต่เรื่องของตัวเอง คุณรู้ไหมว่าคุณจะหมดเสน่ห์ไปเลยทันที เพราะบางครั้งบางคนเขาจะรู้สึกดีเมื่อเราตั้งใจฟังเขา เป็นการฟังที่ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง ไม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์ สบตาเขาบ้างในบางครั้ง ตอบรับและโต้ตอบเมื่อมีโอกาส และไม่พูดแทรกในขณะที่เขากำลังตั้งใจที่จะเล่าเรื่องของเขาค่ะ เพียงเท่านี้คุณจะเป็นคนฝึกที่จะมีเสน่ห์โดยไม่รู้ตัว ผู้คนชอบให้ผู้อื่นฟังเรื่องราวของตัวเอง แต่คุณเองก็ต้องรู้จักเลือกในการฟังที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าบางเรื่องดราม่า บางเรื่องเป็นเรื่อง toxic หรือบางเรื่องเป็นการนินทาผู้อื่น ถ้าเรื่องแบบนั้นคุณเลี่ยงที่จะไม่ฟังได้ก็จะเป็นการดีนะคะ เราจะฝึกให้มีเสน่ห์ด้วยการฟังได้อย่างไร วิธีการก็คือ เวลาที่มีคนพูดกับคุณ ให้คุณหันไปหาเขา สบตาเขาและตั้งใจฟังค่ะ โต้ตอบเมื่อมีโอกาส สิ่งสำคัญคือคุณอย่าขัดจังหวะเป็นอันขาดถ้าเขายังไม่เปิดโอกาสให้คุณพูด ให้พวกเขาพูดให้จบก่อน หากคุณอยากจะเสริม หรือคุณมีข้อสงสัย หรือคุณอยากจะให้กำลังใจ คุณค่อยพูดตอนที่เขาพูดจบ บางครั้งระหว่างฟังเพื่อเป็นการแสดงความสนใจ คุณก็พยักหน้าเล็กน้อย หรืออาจจะพูดว่าอ๋อแบบนี้หรอเข้าใจแล้ว เป็นระยะ เพื่อให้เขารู้ว่าคุณกำลังฟังเขาอยู่จริงๆค่ะ คนที่ฟังเก่งจะเป็นคนที่ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง คนที่ฟังเก่งจะเป็นคนที่วิเคราะห์สถานการณ์ได้เก่ง คนที่ฟังเก่งจะเป็นคนที่ได้เปรียบในทุกสถานการณ์ ดังนั้นคุณจะมีเสน่ห์ได้ด้วยการศิลปะแห่งการฟังที่คุณกำลังจะฝึกนี้ค่ะ ข้อที่ 5 การวางตัวให้มีเสน่ห์นั่นก็คือ วางตัวให้น่าค้นหาด้วยความลึกลับบ้างในบางครั้ง คุณเคยไหมคะ ที่คุณเจอใครบางคนแล้วรู้สึกว่าคุณอยากจะรู้จักคนนี้ให้มากขึ้น นั่นเป็นเพราะพวกเขามีเสน่ห์จริงๆ เขาก็เลยไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเองตั้งแต่แรก พวกเขาจะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวทั้งหมดให้ใครฟังในครั้งเดียว พวกเขาจะทำให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น แล้วคุณเคยมีเพื่อนที่แบบว่าคุณเพิ่งเจอครั้งเดียว แต่คุณรู้อัตประวัติชีวิตของเขาจนหมดทุกอย่างไหมคะ คนบางคนเป็นคนชอบพูดชอบเล่า เรื่องในครอบครัวตัวเองก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังจนหมด คนแบบนี้จะไร้เสน่ห์สิ้นดี เพราะว่าคุณได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่มุมในชีวิต รวมถึงทัศนคติของคนในครอบครัวที่มีต่อเหตุการณ์ ซึ่งบางครั้งเรื่องที่มาเล่าไม่ใช่เรื่องที่ดีทั้งหมดเสมอไป ดังนั้นคนแบบนี้ไม่น่าค้นหา คนแบบนี้ไม่มีความลึกลับ และที่สำคัญ คนที่บอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้ผู้อื่นรับรู้ ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยค่ะ คุณต้องเป็นคนฝึกที่จะมีเสน่ห์ด้วยความลึกลับบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อย่าเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดของคุณ แต่เปิดเผยทีละนิดหากคุณอยากจะเปิดเผย แต่ถ้าคุณไม่อยากจะเปิดเผย เรื่องครอบครัวของคุณ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณค่ะ และคุณต้องใช้คำพูดที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น อย่างเช่นหากมีเรื่องที่กำลังคุย หรือเรื่องเล่า หรือเรื่องที่คุณกำลังพูดคุยกันเอาไว้ อย่าบอกทุกอย่างทั้งหมด แล้วคุณบอกว่า เอาไว้คราวหน้ามีโอกาสฉันจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ คนอื่นจะรู้สึกว่าอยากจะเจอคุณในครั้งต่อไป เพื่อติดตามเรื่องราวที่เขากำลังสนใจนั้น หรือในบางครั้งให้คนอื่นเป็นฝ่ายถามบ้าง แทนที่คุณจะพูดทุกอย่างออกมาเองทั้งหมด เปิดโอกาสเปิดจังหวะให้เขาเป็นฝ่ายถาม คุณจะได้รู้ว่าเขากำลังสนใจและอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่ามันฝึกได้ไม่ยากเลย และข้อที่ 6 คุณต้องใช้ภาษากายให้ดูเป็นธรรมชาติ บางครั้งคำพูดไม่สำคัญเท่ากับภาษากายนะคะ คนที่มีเสน่ห์เขาจะมีภาษากายที่ดูเป็นธรรมชาติ ดูสบายๆ แต่มันมีพลังดึงดูดมากทีเดียวค่ะ คุณเองก็ฝึกได้ ภาษากายก็ยกตัวอย่างเช่น การสบตา การใช้มือ และท่าทางที่เหมาะสม เวลาพูดอย่ายืนแข็งทื่อจนเกินไป หรือบางครั้งก็อย่าใช้มือแบบปัดไปปัดมายังกับปัดแมลงวัน นั่นก็ไม่ถูกต้อง ใช้มือประกอบกับการพูดให้เหมาะสมกับจังหวะ การพูดต้องมีการสบตากับผู้ฟังอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การหลบสายตาอยู่ตลอด ไม่ใช่การกระพริบตาทีๆ หรือไม่ใช่การจ้องตาจนอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณจะมาฟังหรือคุณจะมาเอาอะไรกับเขากันแน่ ต้องมีความเหมาะสมด้านอวัจนภาษาหรือภาษากายนะคะ และคุณก็ต้องใช้พื้นที่อย่างมั่นใจ ยืนอย่างมั่นคง ไม่ยืนตัวลีบ ไม่ยืนห่อไหล่ ไม่ยืนขยับไปขยับมา ไม่ยืนกระดิกเท้า ไม่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าตัวคุณเองดูเป็นคนไม่สง่าและบุคลิกภาพไม่ดีค่ะ ดังนั้นภาษากายกับการพูดจึงเป็นเรื่องที่ควรจะทำให้สัมพันธ์กัน และเห็นหรือยังล่ะคะว่า ทั้ง 6 ข้อนี้จะทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ได้ เสน่ห์ที่แท้จริงคุณสร้างเองได้ค่ะ 6 ข้อที่ว่ามีอะไรบ้างครูเก๋ทบทวนให้อีกรอบนะคะ ข้อที่ 1 วางตัวด้วยความมั่นใจแต่ไม่โอ้อวด ข้อที่ 2 คุณต้องมีพลังของความสุขุม ข้อที่ 3 คุณต้องรู้จักสร้างบรรยากาศที่ดี ข้อที่ 4 วางตัวให้มีเสน่ห์ด้วยศิลปะแห่งการฟัง ข้อที่ 5 วางตัวให้น่าค้นหาและดูลึกลับ ข้อที่ 6 ใช้ภาษากายให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ และเมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะรู้ว่าเสน่ห์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตา แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีการวางตัวของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดูดีที่สุดในห้อง คุณไม่จำเป็นต้องดูดีที่สุดในกลุ่ม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดูดีมากๆ สวยหล่อขนาดนั้น แต่คุณสามารถเป็นคนที่มีพลังดึงดูดมากที่สุดได้ คุณต้องเริ่มต้นจากความมั่นใจ คุณต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้ฟังที่ดีและรู้จักสร้างบรรยากาศ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าถ้าคุณลองนำทั้ง 6 ข้อนี้ไปปรับใช้แล้วก็ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ ผู้คนจะอยากอยู่ใกล้และหลงรักคุณในที่สุดค่ะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นเสน่ห์ของตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง podcast ครูเก๋สเตชันนะคะ และถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ